วันนี้จะมาเมนูเลาะของเหลือในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเราจะออกเดินทางวักกองแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ เรามี coconut เออ coconut เหลือจะเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงแบบสำเร็จกระป๋องนะคะ จะเอากะทิมาทำเขียวหวานก่อนนะคะ ก็จะมีเครื่องที่เราหลงเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ อะไรที่มีก็เอาผสมกันทำเป็นเขียวหวานฉบับมาดาม เขียวหวานหมูนะคะ โอเคค่ะ เข้าครัวทำกันค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นใส่ทำแกงนะคะ แล้วก็แบ่งไว้สำหรับทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ นี่พระเอกของเรื่องมาแล้วค่ะ เราก็จะเปิดแก๊สก่อนนะคะนี่นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนทำการใช้มะเขือนะคะ มะเขือชุบไข่นี่แหละค่ะ เอามาใส่แทนมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ จะเอามาปอกปอกเปลือกแล้วก็หั่นแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะพริกเม็ดพริกไทยนะคะ แล้วก็ ผักพวงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องปรุงใส่ตามมีตามอยากทานนะคะ ที่เรามีค่ะ หมูเนื้อหมูพร้อมแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้ใช้มือถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้มืออีกข้างปอกเปลือกค่ะ เดือดละ ขอใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผสมไม่ต้องเยอะค่ะ เดือดแล้วนะคะ บ้านนี้สามีทานไม่เผ็ดนะคะ ใส่เขียวหวานไปจะแอนจะไม่ใส่เยอะนะคะ จะใส่ลงไปตามประมาณที่สามีทานได้นะคะ แค่นี้พอนะคะ สีเขียวอาจจะไม่ออกเยอะเพราะว่ากลัวเผ็ดทานไม่ได้ สีอาจจะออกไม่เขียวมากนะคะ เพราะว่าไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูหมูสุกแล้วแอนก็ตามด้วยตัวมะเขือนะคะ ด้วยความรุนแรงของพริกไทยค่ะ เผอิญนะคะ ผักชีมันเหลือค่ะ ของจะหมดมันมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วก็เลยมาใส่ในเขียวหวานด้วย ก็ถือว่าเขียวหวานเสร็จแล้วนะคะ เขียวหวานหมูใส่ตัวมะเขือนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ อันนี้ง่าย ๆ เขียวหวานจะไม่ออกสีเขียวมาก เพราะว่าถ้าใส่มากมันจะเผ็ดเลยใส่แบบประมาณแค่นี้ แต่ถ้าสามีไม่ทานด้วยจะใส่เยอะกว่านี้ แล้วก็ตกแต่งสีสันให้เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้แบบง่ายๆฝรั่งทานด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปต้มเส้นกันสำหรับทำขนมจีนค่ะ นี่นะคะ เขียวหวานค่ะ ง่ายๆฉบับต่างประเทศนะคะ อันนี้ถ้าจะปรุงรสตามชอบใจจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ น้ำตาลหรือว่าซอสนะคะ ใส่เพิ่มได้ตามที่ต้องการนะคะ ก็ชิมรสดูนะคะ เป็นเส้นจะทำขนมจีนนะคะ จะเอา เอามาแบ่งไว้แช่น้ำไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะเอาไปต้มแทนนะคะ เพื่อจะได้เส้นนิ่มนะคะ เป็นเส้นขนมจีนค่ะ บ้านนี้นะคะ ก็สามคนลูกชายทานไก่ทอดสามีภรรยาก็ทานแค่นี้ค่ะกระเพาะเล็กทั้งคู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปต้มหลังจากทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเส้นเริ่มนิ่มก็จะเอาไปต้มนะคะ เพื่อทานกับ ขนมจีนเขียวหวานหมูค่ะข้ามของกระโดดข้ามของข้าวมาของหวานนะคะ อันนี้จะเอามานึ่งข้าวเหนียวนะคะสำหรับทานกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เพราะว่าน้ำกะทิเหลือค่ะ โอเคค่ะจะเอาเราจะเอาไปนึ่งกันแล้วนะคะ ง่ายๆสไตล์มาดาม มาดามไม่มีผ้าขาวอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็นึ่งเลยนะคะ ไม่เป็นไรผ้าขาวไม่มีทำตามที่เรามีค่ะหวานนะคะข้าวเหนียวก็เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำกะทิสำหรับผสมกับในตัวของข้าวเหนียวนะคะ ก็ตอนนี้ตั้งไว้พอเดือดใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงแล้วก็เกลือนะคะเดี๋ยวเราเอามาคลุกกับข้าวเหนียวหลังจากที่สุกแล้วนะคะ เปิดมาได้แล้วนะข้าวเหนียวค่ะใส่น้ำกะทิราดลงไปนะคะ แล้วก็หมักเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงปิดฝาไว้ค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่มค่ะ ตามสไตล์ฝรั่งนะคะเขาจะเอาเนยไปคลุกกับข้าวนะคะ ให้ข้าวมีกลิ่นอบเนยหอมๆค่ะ มาถึงขั้นตอนตั้งหม้อต้มเส้นนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มมาแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้คือทำเป็นขนมจีนค่ะ ส่วนกระทะนี้เราทอดไก่นะคะ อบซอสนะคะ อบชีสให้ลูกชายค่ะ เอาสำเร็จรูปนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นน้ำกะทิสำหรับไว้ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เขียวหวาน และนี่นะคะก็คืออาหารของวันนี้นะคะ แกงเขียวหวานหมูนะคะ กับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ของมาดาม Annie คุณแม่แสนยุ่งค่ะ <laughs> ไปชมกันค่ะ ยุ่งทุกวันค่ะ ตอนนี้ก็ยุ่งกับลูกชายเหมือนกันค่ะ <laughs> โอเคค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ จัดจานรอแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานหมูนะคะ ในต่างแดนนะคะ ของฝรั่งเศสนะคะ และอันนี้คือเมนูของลูกชายนะคะ และนี่ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงของ Annie ค่ะ จบตอนจบก็คือภาพเบื้องหลังที่ในเวลาในเพียงเวลาแค่สามสิบนาทีนะคะ ต้องดูแลบ้านดูแลลูกทำอาหารมันก็จะลงนิดหนึ่งอันนี้เก็บบางบางอย่างเนี่ยเข้าตู้เย็นไปแล้วนะคะ มันก็ <laughs> ทุกอย่างมันจะเละเทะนิดนึง อันนี้คือตอนจบว่ากว่าจะได้ซึ่งอาหารมากับความเร่งรีบก็ หลังครัวก็จะแบบอืมรกมากๆเลยโอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอควัวอาเบียงตู
รถไฟกล่องค่ะ ขับปุ้นปุ้นสบาย คุณแม่ไม่เคยเหนื่อย ไม่เหนื่อยจริงๆค่ะ ช่วงเวลาบ่ายสี่นะคะของวันนี้ค่ะ